มันฝรั่งพี่น้อง <laughs> ซื้อ ซื้อเป็นอันกระสอบมาเลย <laughs> เอามาไว้ทอด นี่ก็คือหอมหัวแดงมื้อนั้นไปสวนอันสตรอเบอรี่หันซื้อมา เกือบสิบกิโล <laughs> บ่เป็นหยังครอบครัวใหญ่จ้ะ ขั้นตอนแรกก็คือล้างมันก่อนเอาดินออกสะอาดเรียบร้อย มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อน นภา ลมโบกพริ้วโปรยมา ใจผวาลอยล่อง ระทมระทวยระทึกระไทยไรเพื่อน ใจนึกอยากเป็นเดือน มีดาวล้อมเกลื่อนรอบกาย นี่คือมันฝรั่งไม่ใช่ดาวใช่เดือน รีบเลยรีบเลยหลานทากินอยู่ <laughs> ยกมันขึ้นที่ หั่นเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำพี่น้อง ล้างให้อันนะ ให้อันนะมันมันออกล้างให้มันจนขาวสะอาดดี ล้างให้มันใสน้ำมันใสๆแล้วจัง อ่า ล้างจักสองน้ำ แล้วเอาไปผึ่งหมาดให้มันหมาดหน่อยหนึ่งแล้วก็ทอดได้เลย แล้วก็เป็นชิปส์เขาเอิ้นเนาะเป็นชิปส์ หลังจากเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็มาผึ่งให้หมาด ก่อนเราสิเอาไปทอดจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มได้แล้วกระตาดแรกของเรา นี่ชิปส์จานแรกเราก็เรียบร้อยพี่น้องอารอนยำเบิ่งลูก C'est bon? เบิ่งเบิ่งเบิ่งมามีใส่ปาก C'est bon? Seulement la bouche. ยำเบิ่ง C'est bon? พร้อมแล้วพี่น้อง มาซิมเด้อมาซิมเด้อมาซิมนำกัน เดี๋ยวดาซิมให้อันหนึ่งให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวดาซิมเด้อ อืม กรอบ อร่อย เพราะว่ามันเป็นมันสดนะจ๊ะ ทอดออกมาใหม่ๆก็โอเค อือหือสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ